อันนี้เป็นข่าวล่าสุดเลยนะ เป็นข่าวล่าสุดเลย จากกรุงเทพธุรกิจเมื่อ สาม ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะคะ มีการปาปาฐกถาในหัวข้อโอกาสและความท้าทายในภูมิทัศน์โลกค่ะ ในช่วงของการปาฐกถาเนี่ยก็มีตอนหนึ่งนะได้พูดถึงประเด็นที่รัฐบาลไทยส่งกลับชาวอุยกูร์กลับประเทศจีนนะคะ โดยคุณภูมิธรรมบอกว่าเรื่องชาวอุยกูร์ที่เรากำลังมีปัญหากับประชาคมโลก เราดูแลมา สิบเอ็ด ปีแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ในช่วง สองถึงสาม ปีแรก ไทยได้เสนอให้ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ รับชาวอุยกูร์เป็นผู้ลี้ภัย ฟังแล้วก็เฉยๆไป ขณะที่ประเทศตุรกีตอบรับชาวอุยกูร์เป็นผู้หญิงเด็กคนชราเท่านั้น อ่ะ อันนี้ต้องไปตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงกันเองนะคะ ประเทศไทยรับมา สิบเอ็ด ปีแล้วนะ วันสุดท้ายที่ตนหมายถึงคุณภูมิธรรมเนี่ยพูดกับประเทศมหาอำนาจ ไทยมีสองหนทางก็คือส่งกลับประเทศต้นทาง ยึดตามหลักกฎหมาย อีกทางส่งไปประเทศที่สามนะคะ เรารอมา สิบเอ็ด ปี ที่บางคนบอกว่ามีอย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ทางกฎหมาย อยากจะรับต้องทำตามกฎหมาย มีแค่บอกว่าอุยกูร์น่าสงสาร แต่ไม่เคยมีประเทศไหนทำหนังสือมารับตัว แล้ววันหนึ่งประเทศจีนบอกว่าอุยกูร์ที่ค้างอยู่เป็นพลเมืองจีนมีที่อยู่ชัดเจน เรามีหน้าที่เดียวต้องส่งคืน ซึ่ง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ไม่เคยประกาศว่าเขาคือผู้ลี้ภัย แต่สถานะคือผู้เข้าเมืองผิดกฎหมาย ตนได้พูดกับสหรัฐและประเทศยุโรปว่าประเทศไทยจะยืนในอำนาจอธิปไตยของไทย และกฎหมายของประเทศไทย และคำนึงถึงหลักการสิทธิมนุษยชน วันนี้หากรู้ว่าอันตรายหรือจะมีความเดือดร้อน หรือมีการซ้อมทรมานห้ามส่งไป ที่ทำอยู่คือภายใต้เงื่อนไขนี้ โอเค เดี๋ยวอ่านต่อนะ แต่ถึงตรงนี้มี keyword บาง keyword ที่อาจจะต้องขยายความนิดนึง คุณภูมิธรรมเน้นกฎหมายไทยนะคะ กฎหมายไทยเนี่ยคือกฎหมายไทยคือไม่รับใครเป็นผู้ลี้ภัยอยู่แล้วนะคะ คือ คือ คือไม่ ไม่ ไม่ให้สถานะผู้ลี้ภัยกับใคร ทุกคนที่เข้าเมืองมาไม่ว่าจะหนีอะไรมาเนี่ย กฎหมายไทยถือว่าเข้าเมืองผิดกฎหมาย แล้วก็พร้อมที่จะส่งกลับ คราวนี้มันมีกฎหมายอีกชุดหนึ่งเรียกว่ากฎหมายระหว่างประเทศเนาะ กฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมีกฎหมายที่เป็นกฎหมายจารีตแล้วอันหนึ่ง หมายความว่าทุกๆประเทศเนี่ยยอมรับร่วมกัน ก็คือกฎของการไม่ส่งกลับคนที่หนีภยันตรายมานะ ซึ่งที่ไทยที่คุณภูมิธรรมบอกว่าไทยถูก มีประเด็นถูกประณามจากประชาคมโลกเนี่ย มันก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากเราไปละเมิดสิทธิ์ของผู้ลี้ภัยด้วยการส่งกลับในประเทศที่เขาหนีมา โดยที่จะไม่มีหลักฐานว่าเขาเต็มใจจริงๆหรือเปล่านะคะ อ่ะ อันนั้นก็คือประเด็นนะ ส่วนคุณภูมิธรรมก็วันนี้เน้นที่กฎหมายของไทยนะ คนที่ตัดสินใจเรื่องนี้มีผมก็คือคุณภูมิธรรมนะคะ แล้วก็มีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรม มีนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศ และไม่ได้ทำผิดอะไรเลยอ่ะเอาตรงนี้ก่อน คุณภูมิธรรมบอกว่าคนสดคนตัดสินใจมีสามคน มีสามคนนะ คือคุณทวีคุณภูมิธรรมแล้วก็คุณมาริศ คำถามคือนายกหายไปไหน เพราะว่า วันก่อนนายกก็เพิ่งจะออกมาบอกเล่าเองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไป ไปคุยกับทางจีนเองเลยนะ แล้วก็มีการตัดสินใจอันเนื่องมาจากความมั่นใจนะคะ จากที่จีนให้ความมั่นใจมาว่าพวกเขากลับไปแล้วจะปลอดภัยนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณภูมิธรรมบอกว่าคนตัดสินใจมีสามคนเท่านั้นนะคะ อันนี้คือการบอกว่านายกแพทองธารไม่เกี่ยวละกันนะ คือเรื่องนี้ต้องต้องบอกว่ามันมีความเสี่ยงทางกฎหมายอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่านอกจากจะ เป็นการละเมิดกฎระหว่างประเทศเรื่องการไม่ส่งกลับแล้วเนี่ย มันมีประเด็นของการละเมิดกฎหมายไทยเองนะคะ คือกฎหมายเกี่ยวกับการป้องกันการซ้อมทรมาน การทรมานและการอุ้มหายนะ ซึ่งเป็นกฎหมายฉบับใหม่นะคะ มีข้อหนึ่งที่บอกว่าจะไม่ส่งใครกลับไปในที่ที่เขาหนีมา นอกจากว่าจะ มีการแสดงความยินยอมพร้อมใจนะ ก็โบตั้งข้อสังเกตว่าที่วางตัวคนตัดสินใจไว้สามคนเนี่ย เพราะถ้ามีการดำเนินคดีตามกฎหมายไทย ก็จะได้รับผิดชอบกันแค่สามคนนี้หรือเปล่านะ วันนี้คุณภูมิธรรมบอกว่านายกไม่เกี่ยวนะคะ นอกจากนั้นก็คือคุณภูมิธรรมบอกว่าเราได้บอกจีนว่าถ้าเอาไป เราก็ลำบากใจ เพราะเขาเกรงว่าคุณจะเอาเขาไปทรมาน จีนยืนยันไม่ทำร้าย จึงเป็นที่มาของการทำหนังสือเพื่อยืนยัน ถือเป็นเอกสารทางการทูต หากไทยยังไม่เชื่ออีกจะมีความสัมพันธ์ทางการทูตไปทำไม อีกทั้งนายกไทยไปเยือนประเทศจีน และนายกจีนระบุว่าไม่ต้องห่วง เรารักษาสัญญาไม่ทำร้าย ตรงส่วนนี้ก็ยืนยันตามที่นายกเคยพูดนะคะ ว่านายกก็เป็นคนไปคุยมาเองนะ คุณภูมิธรรมกล่าวต่อนะคะ ว่ารัฐบาลไทยย้ำกับจีนว่าไม่ให้คลุมหัว แบบที่เคยเห็นต้องไม่มี ขึ้นเครื่องบินแบบปกติ คนไหนที่ร่างกายไม่แข็งแรงต้องรับการรักษา คนไหนที่ร่างกายแข็งแรงต้องส่งกลับบ้านทันที เราทำทุกอย่างโปร่งใส แต่อาจจะมีความเข้าใจและไม่เข้าใจบ้าง มีการตั้งคำถามก็ถือเป็นสิทธิ์ ผมก็ตอบเท่าที่ตอบได้ รัฐบาลไทยตัดสินใจครั้งนี้บนหลักว่าเชื่อ เชื่อข้อมูลจากจีน เชื่อคำมั่นสัญญาจากจีนนะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่เราถูกโลกรุมประณามเนี่ย เพราะว่า ในสหประชาชาติที่มีข้อตกลงร่วมกันในฐานะ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยเนี่ย เคร่งครัดกับ กติกาสากลอันนี้มาก เขาไม่ได้มองตรงที่ว่าไปถึงแล้วจะปลอดภัยไหมนะคะ เขามองที่ก่อนที่จะส่งกลับไปเนี่ย ข้อหนึ่งมีความเสี่ยงไหมก็คือประเทศ ที่จะส่งกลับไปนั้นเนี่ยมี track record หรือมีประวัติของการละเมิดอย่างรุนแรงมาก่อนหรือเปล่า สองคือ คนที่เราส่งกลับไปเนี่ยยินยอมพร้อมใจ เต็มใจที่จะไปหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นส่วนที่รัฐบาลจะต้องเอาหลักฐานมาแสดงมายืนยันว่าเขาเต็มใจจริงๆ ในกรณีที่เราอยากจะยืนยันว่าเราไม่ได้ละเมิด กฎระหว่างประเทศ ในกรณีย้ำนะคะ ในกรณีที่เราอยากจะยืนยันว่าเราไม่ได้ละเมิดกฎระหว่างประเทศ เราจะต้องมีหลักฐานมายืนยันว่า สี่สิบ คนนี้ เต็มใจที่จะกลับเมืองจีนจริงๆ ซึ่งจนถึงวันนี้ ยังไม่มี เนาะอันนี้เป็นเป็นเป็นจุดที่สำคัญทั้งสำหรับกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็สำหรับกฎหมายของไทยเอง เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปเข้าข่ายความผิด ได้เลยนะเพราะว่าสิ่งที่รับรู้ตรงกันคือจีนมี track record ด้านการละเมิดชาวอุยกูร์อย่างรุนแรงจริง อันนี้มีอยู่จริง ดังนั้นถ้าเกิดว่าคนแล้วโดยเฉพาะวันนี้มันมีหลักฐานอยู่แล้วว่าคนเหล่านี้ อดอาหารเมื่อเดือนที่แล้วอดอาหารประท้วงไปสิบเก้าวัน เพื่อประท้วงจากการที่เขารับรู้ข่าวสารว่าอาจจะมีการส่งเขากลับจีนแล้วเขาอดอาหารไปสิบเก้าวันเมื่อเดือนมกราคมก็คือเดือนที่แล้วเนี่ย รัฐบาลก็จะต้องมีหลักฐานมาแสดงแล้วล่ะว่าเขาเต็มใจที่จะกลับจีนจริงๆในเดือนกุมภาพันธ์ ยังไงนะคะมันไม่ได้มันไม่ได้สำคัญตรงที่กฎหมายระหว่างประเทศไม่ได้ดูว่า คุณส่งกลับไปแล้วเนี่ยเขาสุขสบายดีหรือไม่ อันนั้นถ้าดีมันก็คือดี แต่การละเมิดมันเกิดณจุด ก่อนจะส่งกลับไปว่า มีการเช็คความยินยอมพร้อมใจหรือเปล่าในเมื่อประเทศปลายทางนั้นคือประเทศที่มี track record ด้านการละเมิดอย่างรุนแรงมาก่อนอ่ะอันนี้อาจจะเป็นส่วนที่ รัฐบาลไทยต้องเตรียมตอบคำถามกับสหประชาชาตินะคะคุณภูมิธรรมส่งท้ายนะบอกว่าตัวเองเนี่ยจะเดินทางไปจีนพร้อมกับพันตำรวจเอกทวีนะคะไปด้วยความรับผิดชอบในฐานะประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติที่ตัดสินในเรื่องนี้อ่ะอันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วโดยตำแหน่งเนี่ยประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติต้องเป็นนายกรัฐมนตรี อืมแต่ในยุคของคุณแพทองธารนะก็ให้คุณภูมิธรรมซึ่งเป็นรองนายกเนี่ยไปนั่งในตำแหน่งประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติแทน ถ้าเราพูดตรงๆก็คือความเสี่ยงทางกฎหมายใดๆก็ตามจากการตัดสินใจทั้งหมดเกี่ยวความมั่นคงเนี่ยคุณภูมิธรรมจะเป็นคนที่แบกรับแทนนายกนะคะณ ณ สถานการณ์ในวันนี้นะ ก็บอกว่าจะไปในฐานะนี้นะคะจะบินไปดูได้ผลอย่างไรก็จะมาแจ้งให้ทราบไม่อยากให้เราใช้ความกลัวในเรื่องของความเชื่อมาตัดสินเรื่องนี้เชื่อว่าจะถูกฆ่าตายถูกทรมานเอาความกลัวมาเปิดเป็นประเด็นทำให้หลายประเทศประกาศห้ามคนเข้าประเทศไทย อยากขอให้ช่วยกันรอให้เกิดก่อน ก็จะรับในเรื่องที่ผิดพลาดและนำไปแก้ปัญหา ไม่อยากให้ถามให้เกิดประเด็นในเรื่องของในเรื่องความไม่เชื่อมั่น ในวันที่ห้ามีนาคมพรุ่งนี้ใช่ไหมคะห้ามีนาก็จะพบกับทูตเยอรมันและอีกหลายประเทศคุยเรื่องประเด็นนี้ส่วนวันนี้ได้พบทูตประเทศฝรั่งเศสไปแล้วค่ะโอเคค่ะนั่นก็คือ การชี้แจงล่าสุดนะคะจากก็เรียกว่าเป็นตัวแทนของรัฐบาลไทยได้ นะ ก็ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะไม่ว่าไม่ว่าชาวอุยกูร์กลุ่มนี้วันนี้จะถูก จับไป ดำเนินคดีแล้วหรือจับไปเข้าค่ายกักกันแล้วหรือจะอยู่สุขสบายอยู่ที่บ้าน มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรในประเด็นที่ว่า เรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเราได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศในเรื่อง การปฏิบัติต่อไม่ต่อผู้ลี้ภัยเรื่องของการไม่ส่งกลับหรือเปล่าเพราะการไม่ส่งกลับเขาดูแค่สองปัจจัยนะคะหนึ่งคือ ประเทศ ปลายทางนั้นเนี่ย มี ประวัติการละเมิดมาก่อนหรือเปล่าซึ่งในกรณีของจีนคือมีอย่างใหญ่โตมากๆนะคะ สำหรับชาวอุยกูร์ แล้วก็สองก็คือ อันนี้ก็คือห้ามส่งกลับถูกไหมคะสองคือถ้าเกิดว่าจะส่งกลับก็คือต้องมีการเช็คและได้รับ การยินยอมความเต็มใจ จากคนที่จะถูกส่งกลับไปซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่รัฐบาลไทยจะต้องพิสูจน์ อืมไม่ใช่การแค่ไปดูว่าเขาอยู่สุขสบายดีไหมซึ่งถ้าอยู่สุขสบายดีก็ดีแต่มันจะยังทำให้เราไม่พ้นจากการละเมิดตรงนี้ถ้าเรายังไม่ได้สามารถที่จะโชว์ได้ว่าเขาเต็มใจจริงๆอ่ะอันนี้คือประเด็นที่เอ่อไม่ได้บอกว่าใครจะต้องเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะแต่คือข้อเท็จจริงว่าในทางสหประชาชาติเนี่ยประชาคมโลก สามสิบประเทศบวกที่ออกมาประณามออกมาตำหนิเราในเรื่องนี้เขาตำหนิบนหลักการอะไร และหลักการไม่ส่งกลับมันแปลว่าอะไรนะคะซึ่งในวันนี้ก็เหมือนกับรัฐบาลไทยเนี่ยก็จะเรียกว่าไม่สนใจนะคะ กติกาข้อนี้เลยเนาะทั้งที่มันเป็นกติกาที่ตั้งอยู่บนเรื่องของสิทธิเสรีภาพที่เป็นรากฐานของความเป็นประชาธิปไตย แล้วก็เป็นสิ่งที่ ประเทศในโลกเสรีนิยมประชาธิปไตยจะต้องช่วยกันผดุงเนอะวันนี้รัฐบาลไทยเน้นพูดถึงคำว่ากฎหมายไทยแต่บังเอิญกฎหมายไทยมันก็มีกฎหมายใหม่ที่เพิ่งออกมา แล้วมันก็มีข้อห้ามนี้อยู่ด้วยนะคะดังนั้นเดี๋ยวในในเชิงการต่างประเทศก็คงต้องตอบคำถามเยอะ ในประเทศเองก็คงต้องไปตอบคำถามในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะในประเด็นที่บอกว่าเอ้ยวันนั้นนายกโกหกทำไม เนอะที่ตอนเช้าของวันที่เขาบินไปแล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องนี้นายกบอกว่ายังไม่ได้ดูรายละเอียดเสร็จแล้ววันถัดมาก็ออกมาเล่าอย่างละเอียดนะคะว่าตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนที่ไปพูดคุยเรื่องนี้เองแล้วก็ตัดสินใจด้วยเหตุผลอย่างไรนะก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องตอบคำถามนะคะแน่นอนว่าเรื่องนี้มีทั้งคนที่เห็นด้วยคนที่ไม่เห็นด้วยอะไรต่างๆแต่สิ่งที่มาเล่าให้ฟังก็คือว่า สิ่งที่ต้องตอบคือประเด็นไหน แล้ววันนี้ ได้ตอบหรือยังนะโดยเฉพาะในกรณีที่เกี่ยวกับ ต่างประเทศนะคะในกลุ่มประเทศที่เราเป็นสมาชิกสหประชาชาติร่วมกันอยู่เราก็ในประเด็นที่จะต้องมาตอบในส่วนของกฎหมายไทยเนาะซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าจะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันต่อไปไหมแต่ที่แน่ๆในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยคงจะได้ ได้เห็นนะคะการถามคำถามจากทางฝ่ายค้านแล้วก็การตอบคำถามด้วยตัวเองของนายกรัฐมนตรีนะคะผู้ที่เป็นผู้ที่เป็นหนึ่งเดียวที่อยู่ในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ค่ะโอเควันนี้ก็ฝากอัปเดตกันไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ